One little, two little, three little Indians, four little, five little, six little Indians, Seven little, eight little, nine little Indians, Ten little Indian boys. สวัสดีค่ะ Welcome to Talkative Tina. คลิปนี้เป็นคลิปที่ สี่ แล้วนะคะ ซึ่งครูทีน่าจะมาสอนเสียงของตัวอักษร สาม ตัว F G และ H ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ หนึ่ง สอง สาม ตามเก็บได้นะคะ ตามกลับไปดูได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัว F ตัว G แล้วก็ตัว H เนี่ยสามารถที่จะออกเสียงได้กี่แบบ และเขียนได้กี่แบบ เริ่มกันเลยค่ะ ตัว F ตัว F เนี่ยมีเสียงอยู่เสียงเดียวคือเสียง นะคะ แต่มีวิธีการเขียนได้ สาม แบบ แบบแรกคือ F ธรรมดา อย่างเช่นคำว่า fish fish นะคะ แบบที่สองก็คือ F สองตัวติดกัน อ่านออกเสียงว่าเหมือนกันไม่ต้องสองครั้งนะคะ ครั้งเดียวพอ อย่างเช่นคำว่า cliff cliff โอเคนะคะ แบบที่สามก็คือเขียนเป็น P H อย่างเช่นคำว่า phone อ่านออกเสียงว่า phone O N phone เรามาดูตัวถัดไปกันเลยดีกว่านะคะ คือตัว G ตัว G อ่านออกเสียงได้สองเสียงนะคะ เสียงแรกคือเสียง G G อย่างเช่นคำว่า gorilla gorilla นะคะ G G gorilla เสียงที่สองอ่านออกเสียงว่า J J ก็จะรู้ได้ไงว่าตัวไหนเป็น J ตัวไหนเป็น G ง่ายๆ ถ้าตัว G นั้นน่ะตามด้วยตัว E หรือตามด้วยตัว I หรือตามด้วยตัว Y ตัว G นั้นส่วนใหญ่นะคะ ไม่ใช่ทุกตัว ส่วนใหญ่จะอ่านออกเสียงว่า J นะคะ เราลองมาดูตัวแรกถ้ามันตามด้วย G ตามด้วยตัว E อย่างเช่น gem J E M gem ตัวที่สองแบบที่สองนะคะ ตัว G I อย่างเช่นคำว่า giraffe giraffe และการเขียนแบบที่สามของตัว G ที่อ่านออกเสียงว่า J อย่างเช่นคำว่า energy energy G Y ใช่ไหมคะ energy ตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะคะคือตัว H ตัว H มีเสียงเดียวคือเสียงเหนื่อยเสียง นะคะ อย่างเช่นคำว่า hippo hippo คลิปนี้ได้ไปแล้ว สาม ตัว เสียงของ สาม ตัว คลิปหน้าเรามาดูเสียงของตัวอักษร I กันตัว I นะคะ เดาได้เลยว่าตัว I น่าจะอ่านออกเสียงได้หลายเสียง แล้วก็มีวิธีการเขียนหลากหลายแบบ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ฝึกเยอะๆ เพื่อจะได้สร้างความมั่นใจ แล้วเราก็จะเก่งขึ้นแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับครูทีน่านะคะ กับ Talkative Tina.